สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .4 โรงเรียนวัดทุ่งยายชีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำชุดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 8 นะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ สัปดาห์นี้จะมีชิ้นงานอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สัปดาห์นี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังรอบบ้านนะครับ โดยคุณครูนะครับได้กำหนดหัวข้อมาดังนี้นะครับ ให้นักเรียนสำรวจสัตว์มีกระดูกสันหลังรอบบ้านนะครับ มา 10 ชนิด แล้ววาดภาพลงในตารางพร้อมระบุนะครับ เวลาที่สำรวจ สีของสัตว์ที่สำรวจเป็นภาษาอังกฤษและระบุนะครับ ประเภทของสัตว์ชนิดนั้นลงในตาราง ก่อนอื่นนะครับ ต้องให้นักเรียนรู้จักกับประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังก่อนนะครับ สัตว์มีกระดูกสันหลังสามารถจำแนกได้ทั้งหมด 5 ประเภทได้แก่ สัตว์จำพวกปลา ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นปลาฉลามปลาบึก ปลาช่อนอเมซอนนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ 2 เป็นสัตว์ปีกก็ได้แก่สัตว์จำพวกนกนะครับไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนกอินทรีนกเอี้ยงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสัตว์ ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับ ตัวอย่างก็เช่น ตัวซาลามันเดอร์กบคางคกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ตัวอย่างก็จะเป็นงูเห่าจระเข้เต่า นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวอย่างนะครับก็จะเป็น คนช้างม้านะครับนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ครูนะครับจะกำหนดตารางมาให้นะครับ จากนั้นให้นักเรียนนะครับ บันทึกลงสำรวจสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบบ้านแล้วก็บันทึกลงในตารางนะครับ ทำในตารางยังไงเอ่ย เรามาดูกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับสำรวจเสร็จปุ๊บให้นักเรียนวาดภาพสิ่งมีชีวิตที่ได้นะครับ ในช่องตารางแล้วก็เขียนชื่อระบุลงไปด้วยนะครับ ในตาราง จากนั้นช่องที่2นะครับ ให้ลงเวลาแล้วก็วันที่สำรวจนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาให้ระบุประเภท อย่างตัวอย่างของครูนะครับ ครูสำรวจแมวมา แมวนะครับจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครูก็ระบุมาว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สีนะครับครูก็ระบุมาว่าแมวมีสี เทานะครับเกรย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผม